สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างว่าชีวิตช่วงนี้มันจะมีอะไรดีๆ เข้ามาบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาแบ่งกองไพ่ก่อนเนาะนะคะ วันนี้ก็จะจัดกองไพ่เป็น 2 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 กองที่2นะคะลองเลือกดูว่า ชีวิตคุณนะคะจะมีอะไรดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะ กองที่1นะคะ แล้วก็กองที่2นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ เลือกไพ่นะคะทุกคนเลือกไพ่ค่ะเลือกไพ่ทั้ง2กองนะคะกองที่1นะคะกองที่1นะคะหรือว่ากองที่2นะคะกองที่1หรือกองที่2ลองเลือกดูแล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณบ้างในช่วงนี้นะคะเลือกไพ่นะคะว่าจะเป็นกองไหนนะคะกองซ้ายหรือกองขวาลองเลือกดูนะคะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ากองแรกเนี่ยพูดถึงอะไรบ้างนะคะ2ถ้วยนะคะ10ไม้เท้าค่ะ King Knight of Cups นะคะ ถ้วยนะคะ Hierophant นะคะ Page of Swords นะคะ3ถ้วยนะคะแล้วก็10ดาบนะคะมาค่ะไพ่ชุดนี้นะคะบอกถึงเรื่องของ งานนะงานจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ คุณจะปิดจ็อบได้นะคะสิ่งที่คุณทำไว้นะคะสิ่งที่คุณก่อร่างสร้างลงมือทำด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความวิริยะอุตสาหะของคุณเนี่ย มันเห็นผลสำเร็จผลแล้วนะคะเรียกว่าการความเพียรพยายามต่างๆนะนำพาให้คุณไปสู่จุดที่เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางนะคะ แค่เฝ้ามองเฝ้าคอยนะคะเฝ้าคอยจังหวะและเวลานะคะแล้วคุณจะได้รับผลได้รับการประกาศว่าตัวคุณเนี่ย สำเร็จนะคะเป็นสิ่งที่คู่ควรเป็นรางวัลที่คู่ควรนะคะถ้าตกงานอยู่ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ได้งานแน่นอนนะคะถ้าต้องการการรับรองหรือการผลักดันการโปรโมท จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีเต็มที่หลังจากที่รอและลุ้นมานานมากๆนะคะถ้าคุณกำลังต้องการตำแหน่งใหม่นะคะตำแหน่งใหม่จะเข้าหาคุณ ได้รับการเสนอชื่อได้รับการผลักดันอย่างรวดเร็วว่องไวนะคะ ปิดจ็อบได้นะคะ ได้เซ็นสัญญา ได้ทำข้อตกลงนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าจากนี้ไปงานหนักรอคุณอยู่นะความสำเร็จ1ขั้นความสำเร็จครั้งใหญ่ เข้ามาแล้วผ่านไปแล้วนะคะจากนี้ไปก็จะเป็นในเรื่องของการ ลงมือปฏิบัตินะคะแบบละเอียดแล้วก็ ทุ่มเทเรียกว่าทุ่มเทใน step ที่2ทั้งแรงกายและแรงใจนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้คือไพ่กองที่1เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2กันนะคะ มาค่ะมาต่อในไพ่กองที่2กันนะคะดูสิคะว่าไพ่จะพูดถึงอะไรบ้างนะคะ5เหรียญนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Justice ค่ะ ก็ The Tower นะคะ 9 เหรียญ 10 เหรียญนะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ 7 ดาบนะคะ อันนี้จะเน้นไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทั้งในด้านความรักนะคะ และในเรื่องของความสัมพันธ์ของ มิตร ญาติมิตร กัลยาณมิตร มิตรภาพได้หมดเลยนะคะ เรียกว่า ความรักจะกลับมา ความสัมพันธ์จะคืนตัวนะคะความรักกลับมาในที่นี้คือหลังจากที่มีปัญหานะคะ มีปัญหากันไม่นานเร็วๆเร็วๆวันนี้แหละมีปัญหากันนะคะ แล้วก็ได้ปรับความเข้าใจ เขาเข้าใจเรา เราเข้าใจเขานะคะ เรียกว่า ความสัมพันธ์ดำเนินไป ปัญหาที่เคยขุ่นข้องหมองใจนะคะ ปัญหาที่เคยมีอยู่ ตัดจบไปโดยที่ไม่ได้ต้องพยายามอะไรนักหนา คือต่างคนต่างมองข้ามไปเลยนะคะความรู้สึกความอะไรเนี่ยต่างคนต่างมองข้ามไปเลย แล้วก็ ความรักนะคะจะได้นำพากันไปในสถานที่ดีๆนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน <laughs> ในเรื่องของ เรื่องจะแต่งงานหรือเรื่องจะมั่นหมายหรือจะจริงจังอะไรอย่างเงี้ย จากเดิมที่เคยมีปัญหาไม่ลงรอยกันนะคะก็จะสามารถ ปรับจูนนะคะปรับจูนแล้วก็ ยอมรับกันและกันในระดับหนึ่งได้นะในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะก็จะบอกว่าที่เคยโกรธกัน นะคะที่เคยแบบว่าเดินผ่านกันแล้วไม่อยากมองหน้าอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกกดข่มความรู้สึกที่ไม่พอใจแล้วก็สลายมันไปสุดท้ายสามารถที่จะ ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ยอมรับในตัวตนของกันและกันได้มากขึ้นก็ไม่รู้จะโกรธกันไปทำไมไม่รู้จะทะเลาะกันไปทำไม มันก็เหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยทั้งคู่ประมาณนี้นะคะเรียกว่าความสัมพันธ์จะกลับคืนความสัมพันธ์จะฟื้นตัวนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรักที่ได้กลับมาจูนกันใหม่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนหรือความสัมพันธ์อื่นๆหรือจะพูดถึงคนในบ้านก็ได้นะพี่น้องไม่เข้าใจกันพ่อแม่ไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะความสัมพันธ์ในบ้านก็รวมอยู่ในความหมายของหน้าไพ่อันนี้ด้วยนะคะความสัมพันธ์อันดีจะกลับคืนฟื้นตัวนะคะแล้วก็ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะยอมนิ่ง หมายถึงถอยให้เขาถอยให้เราเราก็เลยถอยให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นขึ้นหายห่วงหายห่วงไม่เอาเรื่องนี้มากังวลอีกแล้วนะคะไม่เอาเรื่องที่ไม่สบายใจ กับระหว่างเรากับอีกคนหนึ่งมาเก็บมาคิดมาครุ่นคิดคือแบบนอนหลับสบายแล้วไม่เครียดไม่ทุกข์นะคะประมาณนี้ค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะใครเลือกกองไหนนะคะกองแรกหรือกองหลังนะคะก็ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะไม่ว่าช่วงนี้คุณจะกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะคะขอให้สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณความรักการงานการเงินโชคลาภนะคะโอกาสต่างๆขอให้เข้ามาหาคุณมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องไม่สบายใจกังวลเรื่องไหนนะคะปรึกษาพี่หมอได้นะคะเปิดไพ่แล้วดูกันว่าไพ่บอกอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่อยากมีวิชาการอ่านไพ่เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพนะคะก็ปรึกษาพี่หมอได้ยินดีสอนให้นะคะวันนี้ไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ